เราเป็นเสาหลักของบ้านครับ อุ้ยเวนละ นี่ไง ตัว rare กูโหดไหมเฮ้ยเวน นี่ไง ไปบล็อกทัน นี่ไงล่ะ ตัว rare rebound ได้อย่างนี้หรือเปล่าครับไอพวก legendary อ่ะ นี่ไงล่ะ แล้วทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า
สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ วันนี้ผมขอพาเพื่อนไปรู้จักกับเซนเตอร์สุดโหดราคาถูกเหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วไปรู้จักชื่อเขากันเลยครับชื่อของเขาก็คือ
ใครที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับ นี่เลยครับ Redpotion นะครับผมบริการเติมเกมแบบมืออาชีพปลอดภัยแน่นอน โดยเฉพาะคนที่อยากเติม NBA Infinite นะครับ ตอนนี้ก็มีเปิดบริการให้เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแค่เกม NBA Infinite นะครับ มีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เช่น PUBG Valorant Mobile Legends นะครับ และร้าน Redpotion นะครับ เปิดบริการเติมเกมตั้งแต่ 9 โมงถึงเที่ยงคืนทุกวันนะฮะแถม Redpotion ยังมีจำหน่ายบัตรเติมเกมและ gift card อื่นๆอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเติม คนที่สนใจก็สามารถตามทางช่องทางนี้ไปได้เลยนะครับ ไม่ก็ดูใต้ description ได้เลย ขอบคุณ Redpotion ที่สปอนเซอร์วิดีโอนี้ครับชื่อของเขาก็คือ Brook Lopez นั่นเองนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวที่ผมคิดว่าทั้งถูกและดีนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่มากๆนะครับ ตัวนี้ผมขึ้นไป rank แบบว่าซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างเงี้ยยังเจอคนเล่นอยู่แล้วแม่งยังโหดอยู่เลยนะครับ งบตัวนี้นะถ้าเพื่อนสงสัยเรื่องงบเพื่อนๆมีประมาณ2ล้าน8ถึง3ล้านคือตัวนี้ได้ rank 7แล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวที่ราคาถูกมากๆนะครับผมอย่ามัวรอช้าเราไปเริ่มรีวิวเขากันเลยครับก็ตอนนี้นะครับผมมี Brook Lopez อยู่ที่ 88 overall หรือว่า rank 7 rank max แล้วนั่นเองนะครับผมเราไปดูกันที่ exclusive ของเขากันก่อนเลยฮะอย่างแรกนะครับผมขอให้เพื่อนเข้าใจก่อนว่า Brook Lopez นะครับเป็นสาย defense สายบล็อกและสายชูต3แต้มนะแล้วก็ exclusive ของเขานะครับคือเวลาเขาบล็อกเนี่ยลูกที่โลเปสบล็อกนะครับจะเด้งไปหา teammate ถ้า teammate อยู่ใกล้พอนะแล้วก็เวลาโลเปสได้ movement speed buff นะครับจะทำให้การ dunk และการบล็อกของเขาเนี่ยมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผม dunk rate แล้วก็ block success rate นะครับบวก 12%นะตรงนี้เลยนะต่อไปเรามาดูกันที่ dominant ครับหลังจากที่โลเปสบล็อกได้นะครับเขาจะมีโอกาส dunk ยัดคนได้ 15%ก็คือแบบ contested standing dunk นะครับก็คือ dunk เวลามีคนอยู่ใต้แป้นเนี่ยโอกาสเพิ่มขึ้น 15%ถึง 30 วินาทีเลยนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่ skill ของเขานะครับเรามาดูกันที่ finishing ก่อนแล้วกันนะสิ่งที่ผมเห็นโลเปสทำบ่อยมากนะครับแล้วมันเป็นอะไรที่ underrated มากก็คือแบบไม่ค่อยมีคนสนใจนะคือสิ่งนี้ครับผม put back dunk ครับเวลาโลเปส rebound เนี่ยผมเห็นบ่อยครั้งมากเลยนะครับที่โลเปสแม่งจะจับแล้ว put back เลยก็คือจับแล้วแม่งยัดห่วงอีกทีนึงเลยโดยที่แบบคือกด rebound แล้วกระโดดขึ้นไปจับบอลยัดห่วงเลยนะครับอันนี้คือ put back นะคือแบบผมเห็นมันบ่อยมากแล้วมันเกิดขึ้นกับโลเปสบ่อยมากครับผมจะบอกว่าไอ้ตัว rare เนี่ยไอ้ badge มันจะไม่เยอะแล้วก็ขั้นมันจะไม่สูงนะครับแต่ว่าไอ้ตัวโลเปสมันก็มีอันสำคัญสำคัญอยู่นะครับผมแล้วเรามาดูกันที่ defense นะอีกอันนึงที่เขาเด่นเลยนะครับก็คือ Elite Rebounder นะครับผมเป็น Silver Prince of Pursuit ก็คือเป็นเรื่องบล็อกนะครับก็เป็น Silver เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี Brick Wall ด้วยนะครับและ3แต้มของโลเปสนะครับก็มี skill เหมือนกันนะครับก็คือ Hoop Giant กับ Height Advantage ก็ช่วยในเรื่องการชูตของเขาเหมือนกันนะแต่อย่างที่เห็นครับโลเปสไม่มี Bass Pass เลยนะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งที่เห็นเด่นๆนะครับคือ Long Range Blocker กับ Snatch Block นะไอโลเปสแม่งทำบ่อยมากนะครับก็คือบล็อกจากระยะไกลนะครับแล้วก็บล็อกแบบว่า snatch คือจับบอลลงมาเลยอะนะครับผมเห็นมันเกิดขึ้นบ่อยมากครับก็ไม่เข้าใจว่าไอ rare ตรงนี้แม่งโหดเกินอะนะฮะมันโหดเกิน rare จริงๆครับเรามาดู stat ของเขากันนะครับโลเปสนะครับ800 strength นะครับ748 3 point 647 mid range interior ก็ 600 dunk 690 defense 750 rebound 721 block 853 นะเพื่อนๆ เยอะมากๆนะครับ อย่างที่เพื่อนเห็นครับ stat เขาค่อนข้าง all around นะครับ ถ้าลบเรื่อง dribble เรื่อง pass อะไรออกไป speed ก็คือช้าอยู่แล้ว แต่ผมว่า center คือพวกเนี้ย stat พวกเนี้ยมันไม่ค่อยสำคัญครับ พวก dribble speed อย่างเงี้ย คือมันไม่ค่อยสำคัญ เพราะฉะนั้นมันน้อยอะดีแล้วครับ แล้วไปเอา stat หลักๆอะไปเพิ่มกับสิ่งที่มันสำคัญนะครับผม แต่ pass มันจะเป็นจุดด้อยของโลเปสก็คือ pass ไม่ค่อยดีนะ แต่ที่เหลือครับ คือแบบมันเป็น stat ที่สูงมากสำหรับตัว rare นะเพื่อนๆ คือมันแบบ700 บวกเกือบหมดเลยอะนะฮะ และอีกอย่างที่สำคัญครับเพื่อนๆ ตัวโลเปสนะครับ ถ้าเพื่อนๆใครที่กำลังเล็งคาร์ลแอนโทนีทาวอยู่แต่งบไม่พอผมแนะนำตัวโลเปสเลยนะ ผมจะอธิบายว่าทำไมนะครับ หลักๆเลยก็คือ 3 แต้มมันก็ 748 นะครับ ก็เกือบจะเท่าเข้าทาวแอนโทนีทาวเหมือนกันนะ แต่ว่าเรามาดูกันครับ ผมจะ compare ให้ดู ก็คือ rank 7ของโลเปสนะครับ มันจะเท่ากับประมาณ rank 3ของคาร์ลแอนโทนีทาวถ้าเทียบงบกันนะครับ แล้วเรามาดู stat เขากันครับ ก็มาดูที่ strength นะครับ 800 กับ 618 นะครับ ก็ strength ของโลเปสเยอะกว่า แต่มาดูกันที่ speed นะ ผมเข้าใจว่าคาร์ลแอนโทนีทาว speed เยอะกว่า 300 ถึงว่าเยอะมากๆ แต่ว่าคาร์ลมันก็คือตัวที่วิ่งอยู่รอบๆ 3 แต้มเพื่อชูใช่ไหมแต่โลเปสมันสามารถอยู่ใต้แป้นได้ครับ แล้วมันก็ควรจะอยู่ใต้แป้นด้วยนะครับ จะออกไปชู3ได้บางที แต่ว่าควรจะอยู่ใต้แป้นเป็นหลัก เพราะว่า rate ของการ rebound strength อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องบล็อกเนี่ยมันเด่นมากๆนั่นเองนะครับผม แล้วเรามาดูที่3แต้มครับ ถ้างบเท่ากันนะเพื่อนๆ เราสามารถคือ 3 แต้มเพื่อนๆดูนะ มันบวกแค่ 37 คือคาร์ลที่ทาวแม่งเยอะกว่าแค่ 37 ใช่ปะแต่เพื่อนๆดูครับ สิ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆดูคือเรื่อง badge ครับ คือเรื่อง badge เนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีงบไม่พอแล้วเราเล่นโลเปส rank 7มันจะได้ badge เยอะมากครับเพื่อนๆ เห็นไหมมันเต็มหมดเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรางบแค่เนี้ยแล้วเราไปซื้อทาวเราจะบาง badge บางอันเราจะไม่เต็มครับ บางอันเราจะไม่มีด้วยซ้ำนะ เออ แต่คือแบบก็เข้าใจว่ามันเป็น epic มันก็จะมี badge บางอันที่โลเปสไม่มีนะครับ แต่สุดท้ายแล้วอะ badge พวกเนี้ยที่สำคัญสำคัญอะมันบางทีมันไม่มีแล้วมันไม่เต็มครับ เห็นไหมคือถ้าเราเอางบน้อยๆ แล้วไปซื้อตัว rare แล้ว rank 7อะมันจะดีกว่า rank 3 epic นะที่ผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังครับ แล้วก็ stat ที่เหลือก็ประมาณนี้ครับ มันก็เป็นคนละ play style กันอยู่แล้วเนาะ เรื่อง dunk center เราไม่ต้องไปดู layup มากครับ เราดูเน้น dunk นะ ก็ dunk ถ้าบวกกัน 50 ก็ไม่ได้ต่างอะไรมาก พวกนี้ก็มากกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่อง steal block defense rebound อันนี้เห็นได้ชัดว่าโลเปสมีเยอะกว่านะครับ ก็ผมว่าถ้าเพื่อนๆแบบ budget ก็คือแบบไม่ค่อยมีงบ ผมว่าเน้นไปลงที่ตัว rare อย่างเช่นโลเปสดีกว่าไปลงคาร์ลในทาวในช่วงเริ่มแรกนะครับ โอเคครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายอันนี้ผมเปิดให้ดูนิดนึงนะครับโลเปสแม่งสูง7ฟุต1เพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเรื่อง rebound ไม่ต้องเป็นห่วงครับ แล้วก็เรื่องบล็อกเรื่องอะไรเงี้ยมันสุดๆอยู่แล้วครับนะ เราไปดู heat map ของโลเปสกันนิดนึงนะครับ heat map ของโลเปสจะเป็นประมาณนี้นะ ชูต3แต้มได้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็มี mid-range อันหนึ่งแล้วก็ใต้แป้นโหดสุดๆอยู่แล้วนะ โอเคเพื่อนๆพร้อมแล้วครับ เราไปลุยกันเลยครับในเกมเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูว่าโลเปสมันเล่นยังไงแล้วทำไมมันถึงโหดไป let's go โอเคครับตอนนี้ฝั่งเรามีการ์ด2ตัวอาจจะหนักเรานิดนึงนะครับถ้าฝั่งนั้นเลือก PF หรือ def มาช่วย rebound ผมก็จะเป็นคนเดียวในทีมที่ rebound ได้นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องลุ้นว่าให้ฝั่งนั้นไม่เลือกPF หรือ def มานะโอเคโอเคครับมีการ์ด2ตัวทั้งสองฝั่งเลยเพราะฉะนั้นก็น่าจะ balance อยู่นะครับ ตอนนี้เราเจอคลินคาเพล่านะครับ 81 เองนะ เหมือนเขาจะไม่ได้อัพนะครับ ผมเป็น rare ที่ overall ค่อนข้างน้อย แต่อยู่ใน rank นี้ก็น่าสนใจดีครับ ว่าเขาจะโหด เขาจะเล่นแบบโปรแค่ไหน เพราะว่าจริงๆ มันควรอัพนะ ถ้าจะเล่น rare ใน rank แบบว่าซูเปอร์สตาร์อะไรอย่างงี้ควรอัพให้เต็มนะครับ โอเค ไป let's go ขอก่อนเลยแล้วกัน rebound อ่ะ เรียบร้อยครับ เรา stat สูงกว่าแล้วตรงนี้ผมบอกนะครับโลเปสมันจะเล่นต่างจากคาวที่ทาวนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าคาวเนี่ยมันจะวิ่งออกไป3แต้มเวลาเราบุกนะ แต่ว่าถ้าเป็นโลเปสก็ควรจะอยู่ใต้แป้นไว้นะครับ แล้วก็ดึง rebound อย่างที่เพื่อนเห็นเมื่อกี้นะครับผมควรออก 3 แต้มบ้างนะครับ เป็นบางครั้งบางคราวนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ควรอยู่ใต้แป้นครับ แต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยออกไปบ้างหน่อย อยู่ใต้แป้นเกินครับทำอะไรไม่ได้กินให้ละสวยงามชุดเลย Nice ไม่เป็นไรครับ เรา rebound ได้ชิวๆครับเพื่อนเนี่ยเราสามารถสกรีนเพื่อนๆให้ในวงใกล้ได้นะครับ แล้วก็คอยรอ rebound นะ แต่เพื่อนเราเอามาก นี่นะจามันน่าจะเข้ามา dunk นะเราก็นี่ไงล่ะ นี่แหละครับผมความ Lopez ตัว rare ไง แล้วตัว rare กูเอามากอะไรนี่ โอเค <laughs> เราใช้ความสูงเอาเข้าสู้เลยครับผม เฮ้ยเวนอย่านะ อย่าโดน3โอเคครับจาหรอจาหรอเป็นไงล่ะ มันขึ้นแอนิเมชัน dunk แล้วนะครับ แต่ว่าพอมันเป็น Lopez นะ มันก็โดนหยุดดิครับ รออะไรอ่ะ สกรีนโอเค ไม่เป็นไรครับ ชนะละ นี่ไง wide open <laughs> นี่ Lopez กูปิดได้fadeaway ไปดิ <laughs> เราก็ได้ MVP ไปครับแน่นอนครับ7 rebound เพื่อนๆคิดดูฮะ ตัว rare นะ ใน rank superstar นะครับผมเพื่อนๆโอเคครับ ตอนนี้เหมือนเราจะมีเซนเตอร์ 2 ตัวนะครับ ก็คือดรัมมอนนะครับ แล้วก็ Lopez นั่นคือเรานั่นเองนะครับแล้วก็มีดิมิดี้เป็นตัวจับบอลนะครับ เป็นตัวเลี้ยงบอลได้อยู่ครับได้อยู่ อย่าขึ้นอย่างนั้นเชียวเพื่อน เรียบร้อยครับ easy 3 point ครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไร เรามีเซนเตอร์ 2 ตัวครับ <laughs> มีเซนเตอร์ 2 ตัวครับ เอาดิ ให้เพื่อนไปสกรีนนะ เดี๋ยวผมจะอยู่ใต้แป้นนะ รอ rebound ครับ สวยงาม โอเค สกรีนให้เพื่อน 2 ตัวเลยครับผม แล้วก็โล่งๆ 3 แต้มมาฮะ เลบอนร่างนี้แม่งสุดจริงครับ เราว่างเราก็ shoot ได้เลยครับบางทีเนี่ยเวลาเรากดโพสอะเราได้บอลเรากดโพสครับเหมือนจะส่งแต่ละถ้าเราว่างเรากด shoot ได้เลยมันจะเป็น wide open นะ เราไป take แล้วเปิด take ก่อนครับ เราหลุดในแต่เพื่อนไม่ได้ส่งให้อะไรโอเคครับเราว่างมาครับ3คะแนน เรียบร้อยคือที่ผมบอกครับเราสามารถออกมา3ได้บ้างบางครั้งนะถ้าแบบว่าเรามีโอกาสครับแต่ส่วนใหญ่คนอยู่ใต้แป้นนะตัวนี้นะ nice shot ครับต้อง shoot แล้วอะสวยต้อง steal ให้ได้ครับลูกนี้ถ้า steal ได้จบเกมนะแต่ถ้า steal ไม่ได้ก็จบเกมเหมือนกัน <laughs> มันน่าจะไม่ปล่อยบอลง่ายๆนะรอหมดเวลาก่อนนะเรียบร้อยครับได้ steal สวย เพื่อนจัดเลยโมเดเลต โอ้โหไม่เป็นไร ชุด ได้ไหม อ๋อไม่เป็นไรครับเราพยายามแล้วครับ steal ได้พอดีด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรครับมันเปิดหาช่อง 3 ไม่ได้ครับก็ GG ครับ GG โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เรามี perfect line up นะครับเรามีเดมเรามี KD นะค่อนข้างดีเลยนะครับของฝั่งนั้นมีพอจอร์จอาเดบโย point guard เป็นเดมก็โหดเหมือนกันนะโอเคก็ลองดูว่าเราจะชนะแบบได้หรือเปล่าตัว epic นะครับผมมันถึงเวลาวัดแล้วครับตัว epic กับตัว rare ครับมาเรียบร้อย rare กูเอาไปก่อนแล้ว พอจอร์จน่ากลัวมากครับต้องระวัง มาทันครับ Heavily Contest สวยงามเพื่อได้ rebound ส่งดิ ชุด ไม่ทันนะ เรา rebound ให้เองครับแล้ว dunk ไปครับผมเป็นไงล่ะ แบมครับเรียบร้อยเป็นไงล่ะมึงเจอ center rare หน่อยไหมล่ะเจอ center rare หน่อยไหมล่ะไง เดมสวยงามหาพื้นที่ด้วยตัวเองครับ Nice shot bro สกรีนให้เพื่อนเรียบร้อย Nice shot ครับผม สวยงาม พอจอร์ดเราต้องกันครับ3ไม่ให้3ไม่ให้3ไม่ให้ครับ ผมไม่เป็นไร รอเฮฟวี่ครับแย่ง rebound มาไงล่ะวิน่าจะส่งไม่เป็นไรได้เหมือนกันครับ เราเป็นเสาหลักของบ้านครับอุ้ยเวละ นี่ไงที่ผมบอกครับเป็นไงล่ะตัวแรกูโหดไหมเป็นไงฮะ เฮ้ยเวน นี่ไง นี่ไงตัวแรกูโหดไหม เอาเดี๋ยว <laughs> ฝั่งนั้นกดยอมแพ้เลยครับผมเจอช็อตเมื่อกี้เข้าไปครับ GG เลยครับได้ MVP ต่างหากครับผมนะ5 rebound 1บล็อก4 point ครับผมตัว rare ที่โหดจริงๆโอเคครับเพื่อนๆตานี้ฝั่งเราค่อนข้างตึงมากๆอยู่นะครับเป็นตัว defense ก็เสียคำค่อนข้างเร็วแล้วช่วย rebound ได้ด้วยนะครับผมก็สุดยอดมากๆตานี้นะตานี้เราเจอบุ๊ก Lopez อีกต่างหากครับเป็น Brook Lopez ที่โอเอาน้อยกว่าเรานะ โอเค let's go ไป ใจเย็นนะเอาเราว่างอย่างนี้ครับมันไม่มากันครับเรียบร้อยอุ้ย Curry เอามาบ่อยแล้วนะแย่งกูบ่อย shoot ดิสวยครับผมเรียบร้อยไม่ได้ไม่เป็นไร rebound ให้ rebound ให้ shoot เพื่อนเอาจนกว่าจะได้อะ เรียบร้อย โอ้โหเฮ้ยมันเฟี้ยวเกินไปหน่อยแล้วนะน้อง สกรีนครับ เพื่อนว่างเพื่อน เรียบร้อยครับลุกไม่พลาดรอบสองบอกแล้วไม่พลาดรอบสองไงล่ะ เฮ้ยโอ้โหโดนว่ะเฮ้ยโอ้โหเพื่อนนายนี่แม่งกันดีจริงๆ อย่างที่ผมบอกครับ Brook Lopez แม่งทำบ่อยมากแบบนั้นนะฮะ สกรีนไม่ติดว่ะแม่ง โอเคนี่ไงล่ะได้ช่องก็ดังไปเด้เพื่อน เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่ อุ้ยโอ้โหผมโอเคผมไม่ตั้งใจที่จะปล่อยนะผมจะส่งแต่ว่าลงก็ลงครับเอาครับ <laughs> เฮ้ยเลยเหรอ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวใจเย็นโอ้น่าจะ GG แล้วครับ ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคชุด อู้ let's go MYTEAM โอเค โอเค ขอร้องโอ้ไลลี่ let's go ได้ rebound ด้วยครับ GG ครับ oh my god MVP อีกรอบหนึ่งครับผมเพื่อนเราชุด ลูกสุดท้ายเมื่อกี้แม่งสุดสุดจริงเพื่อนร้อยเครดิตนายเลยว่ะครับมาตอนนี้เรามีคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับ88นะเราก็เป็นโลเปสแล้วมี James ฮาร์เดนด้วยนะครับผมตัวที่แม่งโคตรจะโหดถ้าเล่นเป็นนะครับผม อ๋อไม่ได้ครับสู้ rebound สู้ Embiid ไม่ได้ว่ะแม่งอยู่ใต้แป้นให้เพื่อนนะ เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอเพื่อนโอ้โหก็ต้อง rebound ให้ดิครับ โดนเลบรอนปะวะเลบรอนมาแล้วไง สวยงามครับไปบล็อกทัน นี่ไงล่ะตัว rare rebound ได้อย่างนี้หรือเปล่าครับไอพวก legendary อ่ะนี่ไงล่ะแล้วทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า Embiid นะโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวจะส่งให้ทาวครับเมื่อกี้ โอ้ nice shot ฮาเดนโอ้โห you so คมเห็นไหมคือถ้าใครเล่นฮาเดนเป็นคือโหดเลยฮะ คือไม่เป็น skill step back ที่โกงมากๆเลยนะ ไป ไม่ได้ฮะอะไร สกิลให้เท้าครับ เรียบร้อย ไม่เป็นไรเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เราเอาให้ โดนแล้ว แต่เราได้อยู่ครับ rebound ส่งให้ James ฮะโอ้ยโดนนะโอเค เท้าแม่งฉลาดดีฮะไล่ rebound อีกลูกหนึ่งครับ ส่งฮะ สกรีนไปหนึ่งที step back high advantage เรียบร้อย เรียบร้อยกันดีเพื่อนๆกันดีเดี๋ยวรอ rebound ให้ครับกันดี เออกูเอาเองลูกเนี้ย เอาเอง เอาเองมาสิ เออ เรียบร้อยทาว3คะแนน GG ครับ GG ครับ จบเกมนะฮะจังหวะนี้เรียบร้อยครับ surrender ไป เก็บเกมนิ้วเก็บ rebound ไปกี่ลูกวะเนี่ย ดูแป๊บหนึ่งนะฮะ เก็บไปกี่ลูก 7 rebound 6 แต้มเลยฮะ โอ้โห โคตรจะเอาฮะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับว่าไอตัวโลเปสมันมีฤทธิ์เดชมากมายขนาดไหนนะฮะ ขนาดเป็นตัว rare ที่อยู่ใน rank ซูเปอร์สตาร์ไม่ยังโหดขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ คือตบแบบพวก legend พวก epic ได้นะครับ ถ้าคุณเล่นเป็นนะ ก็คือแค่ยืนตำแหน่งให้เป็นแล้วก็ทำหน้าที่ให้ถูกคือตัวมันโกงจริงนะครับผม ใครที่งบน้อยเป็น player ใหม่ต้องการหาตัวโหดที่จะไปลงทุนนะครับ ในช่วงแรกๆก็แนะนำเลยครับ เป็นเซนเตอร์บรูคโลเปสนะ เล่นได้ถึงซูเปอร์สตาร์นะครับ บางทีถ้าคุณเล่นโหดจริงอาจจะถึง legend เลยก็ได้นะครับผมก็ขอบคุณเพื่อนที่ดูถึงตอนนี้นะครับผมใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ